สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับคุณครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ คือเรื่องของดอก ซึ่งดอกเนี่ยเป็นหนึ่งในส่วนประกอบของพืชนะคะ นอกจากจะมีรากจะมีลำต้น มีใบแล้วนะคะ พืชก็ยังมีดอกด้วยนะคะ ซึ่งถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ ดอกนะคะนักเรียนถือว่าเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของพืช ซึ่งทำหน้าที่หลักในการสืบพันธุ์นะคะ โดยเขาจะทำให้ดอกเนี่ยมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ขึ้นมานะคะนักเรียนเนาะดังนั้นเนี่ยหน้าที่หลักของดอกนะคะนักเรียนเนาะก็คือทำหน้าที่สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนั่นเอง ซึ่งนะคะนักเรียนเนาะตำแหน่งของดอกเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามชนิดของพืชนะคะ พืชบางชนิดอาจจะมีดอกอยู่ที่ปลายยอดปลายกิ่งหรือบริเวณลำต้น อันนี้ก็คือแล้วแต่ชนิดของพืชเลยนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนค่ะเราลองมาดูส่วนประกอบของดอกกันนะคะ ส่วนประกอบของดอกหลักๆนะคะ ก็จะมี1ค่ะ มีกลีบเลี้ยงนะคะกลีบเลี้ยงจะอยู่ด้านล่างนะคะ นักเรียนเนาะส่วนใหญ่มีสีเขียว จะทำหน้าที่ในการห่อหุ้มดอกไว้ทั้งหมดนะคะ อันที่2ค่ะ คือกลีบดอก กลีบดอกจะอยู่ในส่วนที่ถัดเข้ามาจากกลีบเลี้ยงนะคะ นักเรียนดูภาพประกอบเนาะซึ่งกลีบดอกเนี่ยจะมีสีสันสวยงามนะคะทำหน้าที่ล่อแมลงให้มาช่วยผสมเกสรนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะส่วนประกอบต่อไปนะคะ ส่วนประกอบต่อไปก็คือส่วนของเกสรตัวผู้ค่ะ เกสรตัวผู้และก็ต้องมีเกสรตัวเมีย หรือเกสรเพศเมียนั่นเองนะคะ นักเรียนเนาะที่ครูวงกลมไว้4อันนี้นะคะ นี่คือส่วนประกอบหลักของดอกนะคะ และก็ยังมีส่วนประกอบอื่นๆด้วย อย่างเช่น ฐานรองดอก และก้านดอกค่ะ ที่อยู่ข้างล่างนะคะ มีฐานรองดอกและมีก้านดอกที่อยู่ด้านล่าง อันนี้เป็นส่วนประกอบรองของดอกนะคะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะเราลองมาดูส่วนประกอบของดอกแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนแรกค่ะนักเรียนคะคือส่วนของกลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงเนี่ยนะคะ นักเรียนจะเป็นส่วนที่อยู่ชั้นนอกสุดนะคะ นักเรียนเนาะจะเป็นส่วนที่อยู่ชั้นนอกสุด จะเรียงกันเป็นวงค่ะนักเรียนส่วนมากจะมีสีเขียว เปลี่ยนแปลงมาจากใบนะคะ นักเรียนส่วนของกลีบเลี้ยงจะเปลี่ยนแปลงพัฒนามาจากใบทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ในการป้องกันอันตรายต่างๆจากสิ่งแวดล้อมแมลงและศัตรูอื่นๆและหน้าที่หลักของกลีบเลี้ยงเลยนะคะ ก็คือป้องกันห่อหุ้มไม่ให้กลีบดอกหรือส่วนประกอบภายในของดอกเนี่ยหลุดออกมานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนค่ะส่วนที่2คือส่วนของกลีบดอกนะคะส่วนของกลีบดอกเนี่ยจะเป็นส่วนของดอกที่อยู่ถัดเข้าไปจากกลีบเลี้ยงนะคะเป็นส่วนที่อยู่ถัดเข้าไปจากกลีบเลี้ยงนะคะ จะมีสีสันสวยงามนะคะมีหลากหลายสีมักมีขนาดใหญ่นะคะนักเรียนเนาะมีขนาดใหญ่กว่ากลีบเลี้ยง นะคะบางชนิดเนี่ยจะมีกลิ่นหอมนะคะนักเรียนชอบดมเนาะบางชนิดเนี่ยตรงโคนกลีบดอกจะมีต่อมน้ำหวานเพื่อช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรนั่นเองค่ะอันนี้คือส่วนประกอบที่2นะคะก็คือกลีบดอกคือส่วนที่ถัดเข้าไปจากกลีบเลี้ยง ถัดไปค่ะเราลองไปดูอวัยวะที่พืชดอกใช้ในการสืบพันธุ์นั่นก็คือเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอันแรกค่ะคือเกสรเพศผู้เกสรเพศผู้นะคะจะเป็นส่วนของดอกที่อยู่ถัดเข้าไป นะคะจากกลีบดอกจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะซึ่งคุณครูขออนุญาตขยายนิดนึงนะคะ นะคะอันนี้คือลักษณะของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะอันนี้คือ1เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ที่อยู่ภายในดอก นะคะนักเรียนเขาก็จะประกอบไปด้วย1ค่ะอับเรนูค่ะนักเรียน ทั้งหมดนี้ค่ะเรียกว่าอับเรนู ภายในอับเรนูก็จะมีนะคะ ละอองเรนูที่เป็นเม็ดเล็กๆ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 อยู่ภายในอับเรนูอีกทีหนึ่งเห็นไหมคะซึ่งละอองเรนูนี้นะคะนักเรียนจดได้จดนะคะซึ่งละอองเรนูนี้เป็นเซลล์สืบพันธุ์ ของพืชดอกที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะในอับเรนูนะคะในอับเรนูจะมีเซลล์เล็กๆเล็กๆเล็กๆซึ่งเราจะเรียกว่าละอองเรนูละอองเรนู ละอองเรนูนี้คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ของพืชดอกนั่นเองค่ะ และส่วนประกอบที่3ของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นก็คือก้านชูอับเรนูนะคะอันนี้ก็คือหน้าที่ของเขาก็คือเอาไว้ชูอับเรนูเฉยๆนะคะนักเรียนเนาะไม่ได้มีหน้าที่พิเศษอะไรนะคะอันนี้คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ของพืชดอกนะคะต่อไปค่ะเราลองมาดูอวัยวะสืบพันธุ์อีกอันหนึ่งของพืชดอกนั่นก็คือเกสรเพศเมียนะคะนั่นก็คือเกสรเพศเมียนั่นเองนะคะเกสรเพศเมียเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวคุณครูขอขยายนิดนึงนะคะ เกสรเพศเมียก็จะประกอบไปด้วย1ค่ะ ยอดเกสรเพศเมีย ซึ่งจะอยู่ข้างบนเห็นไหมคะ ตรงบริเวณสีแดงๆข้างบนนี้ นี่คือยอดเกสรเพศเมียค่ะ ยอดเกสรเพศเมียมักจะมีน้ำหวานค่ะนักเรียนค่ะ มักจะมีน้ำหวานซึ่งอยู่บริเวณด้านบนของยอดเกสรเพศเมีย ซึ่งจะเป็นเมือกเหนียว คอยดักจับละอองเรณูเมื่อกี้ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้ให้มาติดตัวเองตรงนี้ค่ะนักเรียนให้มาติดตรงนี้เนาะและอีกทั้งเนี่ยยอดเกสรเพศเมียตรงที่เมือกเหนียวของเขาเนี่ยค่ะยังเป็นอาหารเลี้ยงละอองเรณูซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ด้วยทำให้เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้บนยอดเกสรเพศเมียนะคะสร้างความแข็งแรงให้กับ เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เพื่อที่จะลำเลียงต่อไปยังก้านเกสรเพศเมียเห็นไหมคะพอละอองเรณูพออับ เดี๋ยวคุณครูขอวาดรูปนะคะ อับเรณูแตกออกนะคะนักเรียนเนาะละอองเรณูก็จะปลิวผ่านลมนะคะมาติดบนยอดเกสรเพศเมียซึ่งยอดเกสรเพศเมียเนี่ยจะมีเมือกเหนียวคอยจับอยู่นะคะเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็จะ ได้รับนะคะเมือกเหนียวนี้และนะคะนักเรียนเนาะเดินทางต่อไปผ่านก้านชูเกสรเพศเมียลงไปหารังไข่ค่ะ ทั้งหมดนี้ที่ครูวงกลมค่ะคือส่วนของรังไข่ นะคะคือส่วนของรังไข่ซึ่งรังไข่เป็นเพียงแค่ส่วนที่ห่อหุ้มนะคะเป็นส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียไว้นะคะ รังไข่จะเป็นส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์สืบพันธุ์ ของเพศเมีย ไว้ นะคะแต่เขายังไม่ใช่เป็น เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะนักเรียนซึ่งเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเนี่ยจะอยู่ข้างในรังไข่อีกทีหนึ่งเห็นไหมคะว่าเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เนี่ยต้องเจาะรังไข่เข้าไปหาเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นก็คือออวุลภายในออวุลก็จะมีเซลล์ไข่ซึ่งเซลล์ไข่เนี่ยถือเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียจริงๆนั่นเองค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเนาะงานของนักเรียนก็คือให้นักเรียนวาดส่วนประกอบของดอกที่สำคัญ4ส่วนลงไปในสมุด ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยพร้อมกับระบายสีให้สวยงามนะคะเน้นย้ำนะคะว่า ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะถ่ายรูปให้ชัดเจนเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้คุณครูเห็นชัดเจนนะคะคุณครูรอตรวจงานรอให้คะแนนนักเรียนอยู่เนาะดังนั้นถ้าพร้อมแล้วนักเรียนไปทำงานได้เลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะนักเรียน